การรับสมัครวันแรกของการรับสมัครผู้เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงรอเวลานะคะ ก่อนจะถึงเวลา แปดจุดสามศูนย์ นะคะ ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ตรวจสอบใบสมัครและเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ คือว่าทางกกต.ได้มีการแจ้งการเปลี่ยนแปลงแบบใบสมัครนิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าท่านได้รับได้ดูใบสมัครอันใหม่หรือยังนะคะ ขอให้ท่านท่านตรวจสอบอาจจะอยู่ที่ทางโต๊ะเอกสารด้านนู้นนะคะ ว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่ที่เปลี่ยนแปลงนะคะยืนยัน การไม่ได้ยื่นเสียภาษีนะคะ ใบยินยอมให้เปิดข้อมูลเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้มีการตรวจสอบนะคะ แล้วก็จะมีใบ ขอให้ท่านขอข้อมูลได้ที่ทางด้าน ขวามือของท่านเรื่องสามศูนย์นะคะว่าเราจะประชุมหารือกันว่าผู้ที่มาก่อนเวลา แปดสามศูนย์ เนี่ยเป็นถือว่าเป็นผู้ที่มาพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีกระบวนการในการตกลงนะคะ ถ้าตกลงกันได้ในการเลือกหมายเลขเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจับฉลากนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าท่านตกลงกันไม่ได้นะคะ ก็จะดำเนินการจับฉลากสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยผอ.กกต.ประจำเทศบาลก็จะทำหน้าที่ในการจับรายชื่อผู้สมัครนะคะ ครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยจะให้ผู้สมัครเป็นผู้จับฉลากว่าจะได้เป็นผู้ยื่นในลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีกระบวนการอยู่ตรงด้านหน้านะคะ สำหรับในการ ดำเนินการนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของการถ่ายทอดบรรยากาศภายในรวมทั้งกระบวนการทั้งหมด ให้ผู้ติดตามนะคะกองเชียร์ด้านล่างได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะคะ ขอขออนุญาตตามสบายนะคะ มีน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้แล้วก็จะมาโต๊ะที่สองนะคะ โต๊ะที่สองเนี่ยจะเป็นโต๊ะที่รับชำระค่าธรรมเนียม
มีเรื่องอย่างไรก็ค่อยๆนำเสนอนะครับชี้แจงแล้วก็นะครับ
ทางท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับ ที่มาร่วมสังเกตการณ์โดยเฉพาะในส่วนของท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลกนั้นท่านเป็นกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลด้วยนะครับ ทีนี้ก็มีทั้งท่านผู้อำนวยการ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกครับท่านผอ.พงศักดิ์รัตนมนเทียนนะครับรวมทั้งมีพนักงานอัยการภาคหก ปฏิบัติ
ท้องถิ่นในปัจจุบันนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ ไม่นานนะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ
ที่สน ท่านสมัครนายกเทศมนตรี จำนวนเท่าไหร่นะฮะสมัครวันนี้รวมทั้งเอกสารหลักฐานทั้งหมดไปให้ทางเอ๊ะบางท่านอาจจะติดขัดประธานไม่ได้ไปเลือกตั้งหรือไม่ได้แจ้งเหตุไม่ได้มีการเลือกตั้ง ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครพิษณุโลกครับท่านสุกิจนาภุกครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนะครับ
ท่าน อัยการพิเศษนะครับฝ่ายสำนักงานคดีค้ามนุษย์ช่วยราชการสำนักงานอัยการภาคหกปฏิบัติราชการในหน้าที่สำคัญนะครับในการกำกับดูแลการเลือกตั้งของจังหวัดพิษณุโลกเราทุกระดับนะครับก็คือท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกครับท่านพงศักดิ์รัตนมนเทียนครับ
ต้องเลย ครับผม
ในการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.พงศักดิ์ครับได้กรุณาพูด
มานฉันท์
ใช่ครับแนวทาง
สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ ก่อนเข้าสู่กระบวนการนะคะขออนุญาตให้น้องๆได้นำเอกสารหลักฐานมาให้ท่านเซ็นนะคะเพื่อเป็น หลักฐานในการ ประชุมหารือนะคะในการตกลงนะคะ จริงๆแล้วที่ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นผู้ที่มาพร้อมกันเพราะว่ามาลงชื่อก่อนเวลา แปดสามศูนย์ นะคะโดยแนวทางปฏิบัติของกกต.ขออนุญาตเรียนว่าทั้งสี่ท่านจะต้องพูดคุยหารือกันนะคะว่าจะให้ใครเป็นผู้ยื่น ไปสมัครนะคะตามลำดับก่อนหลังขออนุญาต
ยื่นก่อนหลังเนี่ยมันคืออะไร หมายความว่ามันมันต่างกันตรงไหนว่าต้องยื่นก่อนยื่นหลัง
ค่ะใช่ค่ะคือคือการยื่นจากคือในในแนวทางของกกตหนังสือแนวทางการปฏิบัติคือผู้ที่มาสมัครยื่นไปยื่นลงเวลาก่อนเวลา แปดสามศูนย์ เนี่ยถือว่าเป็นผู้มาพร้อมกันนะคะ ทีนี้ในการสมัครเนี่ยมันจะต้องมีการเรียงลำดับหนึ่ง สอง สามนะคะในการในการตกลงเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านสามารถตกลงกันได้ให้ใครเป็นผู้ยื่นลำดับหมายเลขหนึ่ง บุคคลที่ยื่นลำดับที่หนึ่งก็จะไปยื่นตรงตรงเจ้าหน้าที่นะคะตรงโต๊ะรับสมัครคนถ้าเกิดว่าตรวจสอบเอกสารหลักฐานครบถ้วนถูกต้องแล้วเนี่ยท่านก็จะได้หมายเลขผู้สมัครในลำดับนั้นเลย นะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้ยื่นลำดับที่หนึ่งแล้วเนี่ย เอกสารไม่ครบถ้วน หรือว่าเราไม่ออกใบรับใบสมัครให้ ท่านท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่สมัครในโอกาสนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ยื่นในลำดับที่สองเนี่ยก็จะมายื่นแทนนะคะถ้าเกิดว่าหลักฐานครบถ้วนถูกต้องเขาก็จะได้ลำดับหมายเลขหนึ่งไป ค่ะ
มีอยากได้เบอร์หนึ่ง
อยากได้เบอร์หนึ่ง ท่านท่านพิทักษ์ใช่ไหมคะท่านพิทักษ์อยากได้เบอร์หนึ่งทั้งสามท่านเห็นว่ายังไงคะ
จับฉลาก
นะคะนะคะก็คือมีความเห็นตรงกันทุกท่านก็อยากได้เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในเมื่อตกลงกันไม่ได้ขออนุญาตจะเข้าสู่กระบวนการในการจับฉลากนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาต ชี้แจงนิดนึงนะคะในการขั้นตอนการจับฉลากเนี่ยก็จะมีสองสองครั้งด้วยกันนะคะครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการจับชื่อผู้สมัครทั้งสี่ท่านนะคะเพื่อให้ได้หมายเลขว่าท่านใดจะเป็นผู้จับคนลำดับคนที่หนึ่งนะคะ ท่านใดจะเป็นคนจับได้ลำดับคนที่สองเพราะฉะนั้นคนที่จับได้ลำดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะมาจับสลากในครั้งที่สองว่าท่านจะได้หมายเลขอะไรในการไปยื่นใบสมัครตรงนั้น
ไม่พร้อม
เออขอดูหน่อยแช่เย็นไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะเชิญค่ะ
ขอขอขอจับสัมผัสด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
เอ อเผื่อมีอะไรมันหนักกว่ากันหรือมันไปแปะอะไรไว้ตรงไหนให้เป็นข้อสังเกต
เดี๋ยว
นะเคยทำมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคยผมไม่เคย
อ้าวที่เราอบจเคยทำมาก่อน
ดู
ผมไม่เคย
ดูเอาให้ท่าน
เหรอ
ผมแต่เป็นคนจับ
ท่านผู้สมัครท่านดูเลย
เออ
เพราะว่าในการ
นะเข้าใจนะบางที
ในการจับสลากเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้ให้ท่านสัมผัสกับลูก
ไม่แช่เย็นนะ
ไข่โดยตรงนะคะเราใช้อุปกรณ์ตัดนะคะในกระบวนการทั้งสองขั้นตอนนะคะเราใช้อุปกรณ์ตัดนะคะท่านไม่สามารถไปสัมผัสกับตัวไข่นี้ได้โดยตรง
คือให้ตัวนี้ให้ดูก่อนแต่เวลาตอนตอนจับจริงๆท่านจะใช้ใช้มือจับไม่ได้
ใช้
จะใช้ จะเรียกว่าทัพพี
กระบวยกระบวย
ใช้
โอเคนะคะ
ส่วนส่วนหมายเลขที่บอกว่าจะจับนะครับว่าหมายเลขอะไรก็ยังไม่ได้เขียนลงไปนะครับ
ค่ะ
ท่านท่านท่าน
ค่ะ
ท่าน
กระบวนการนี้จะขออนุญาตเขียนชื่อผู้สมัครทั้งสี่ท่านนะคะก่อนค่ะ
จะเป็นชื่อตอนแรกจะเป็นชื่อก่อน ท่านท่านจะเขียนชื่อตัวเองเลยไหมครับ แล้วก็จะให้ใส่ไข่ไว้ให้เองเลย
หรือหรือเอาหมายเลขที่มาลงทะเบียนหนึ่งสองสาม
อ่าให้เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่เขียนชื่อ
สี่ไม่ต้องเขียนชื่อ ชื่อเขียนชื่อก็ได้
เขียนชื่อ สี่ท่านค่ะเขียนเลย ลำดับแรกนะคะ ท่านเป็นฤดีชามโคนอนะคะ
ก่อน <coughs> พอใส่ใส่ใส่ไข่ไปแล้วจับอีกไหมครับ
ไม่ต้องจับนะครับ
พิทักษ์นะครับ
ท่าน พิทักษ์นะคะ
ธนากร
แบบที่สามท่านธนากรนะคะ ตรงนะคะ
ครับผม
ชื่อตรงนะคะ
ไม่แตก
ท่านที่สี่ท่านสิริชินค่ะหนูใช้ชื่อย่อนะคะ
อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วครับตรวจสอบอีกไหมครับ
ยกยกขึ้นหน่อย ค่ะกระบวนการนี้นะคะจะเป็นการจับชื่อนะคะผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งนะคะเพื่อให้ได้ลำดับที่ในการจับสลากนะคะ
จับหมายเลขนะครับคือ
ท่านพิทักษ์
ท่านดรพิทักษ์นะครับ ใจเย็นครับดีใจได้ในช่วงแรกครับนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปจะมาจับลำดับ เหมือนเหมือนกับมาจับหมายเลขเลยท่านจะได้โอกาสในการ จับก่อนนะครับ ท่านที่สองครับท่านที่สอง เมื่อวานซ้อมบอกไปเอาทัพพีให้ลึกๆหน่อย ออกมาแล้วนะครับผู้ที่จะมาเป็นผู้ที่สองที่จะมาจับลำดับคือ
ท่านสิริชิน
ท่านสิริชินนะครับสิริชินนะครับเป็นลำดับที่สองที่จะ มาจับฉลากเพื่อยื่น นะเพื่อยื่นนะครับยื่นใบสมัครนะครับ ท่านที่สามครับ โอเคครับ
ท่านธนากร
ท่านธนากรนะครับท่านธนากรนะครับ เหลืออีกหนึ่งใบ คือคือต้องให้ดูหน่อยว่าจะตักไม่ได้ เพราะเหลือใบเดียวนะครับ
ท่านเปรมฤดีค่ะ ท่านที่สี่ท่าน
ท่านเปรมฤดีนะฮะ เข้ามาจับ สลากเพื่อที่จะ เป็นลำดับยื่นลำดับค่าคุณสมบัติครบก็
สี่ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านดรพิทักษ์สันติวงศ์สุขุมค่ะ
เตรียมเฮได้นะครับ เตรียมเฮได้
เดี๋ยวดูหน้าอยู่นี่เดี๋ยวกลัว
ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ในการนะครับจะเป็นผู้ แกะออกมา ได้ลำดับที่สองครับที่สองที่สองนะครับ ได้ลำดับที่สอง เป็นคนยื่นลำดับที่สองนะครับ
เชิญค่ะท่านสิริชิน
ท่านสิริชินครับเชิญครับ ถ้าตัวสูงก็มอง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 ได้ แต่ข้างในมองไม่เห็นอะไรครับ ไม่เห็นอะไรนะฮะมองไม่เห็นอะไร ได้ลำดับที่ หนึ่งครับหนึ่งครับ โอเคครับ ได้ลำดับที่สี่ครับ ได้ลำดับที่สี่ครับ เดี๋ยวจับเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าจะจะจะตักลำบาก ก็เป็นท่านเปรมดีชาพนศนะครับ ได้ลำดับที่สามนะครับโอเคนะครับ ขั้นตอนในการที่จะ ได้ลำ
ผู้ที่ได้ยื่นลำดับ